โรงเรียนธาตุพิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ถนนเลย เชียงคาน ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลย หนองบัวลำพู มีเขตพื้นที่บริการ 14 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านธาตุ บ้านสงเปือย บ้านแสนสำราญ บ้านน้ำอ้อม บ้านพรหมานุสรณ์ บ้านห้วยหินซา บ้านนาสี บ้านโป่ง บ้านห้วยพอด บ้านผาพอด บ้านผามุม บ้านหัวแก่ง บ้านสารแพ และบ้านหินตั้ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6จำนวนนักเรียน 234 คน จำนวนบุคลากรของโรงเรียน 22 คน บริหารงานโดย นายปิยวัฒน์แสนบริสุทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม นายวรทนบุตรมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม มีครูผู้สอนครบ 8 กลุ่มสาระ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชุออนบัวหอมผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้หนูจะพาพี่ๆน้องๆทุกคน ไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนท่าพิทยาคมนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง และน่าตื่นเต้นสนุกแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
แล้วก็ให้มาช่วย พัฒนาโรงเรียน
One more time, this is dry ไม่ครบหกแม็กถูกไหมถ้าวนเหลือตัวไหนฮะ
เกิดจากอสุจิจาก พ่อใช่ไหมจากพ่อจะมีจำนวนกี่โครโมโซมคะ จะมีอยู่ 23 23บวก23แปรผันทางพันธุ์เท่าไหร่คะ
จัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะ รู้สึก Active Action นะคะ ในการเรียนนะคะ มีความสุขสนุกสนานค่ะ มีเกมนะคะ กระตุ้นด้วยการเล่นเกมก่อน เรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เกิดความสนุกสนานนะคะ พร้อมที่จะ เรียนในเนื้อหาค่ะ
Play table tennis at 8 p.m. with my dad.
โอเค very good clap your hand.
ครูพาเล่นเกมสนุกมากๆเลยครับ ครูสอนสนุกมากเลยครับ
ได้เร็วเห็นไหม
เป็นเทคนิค เริ่มต้นนะครับ เทคนิคแรกในการเริ่มเล่นกีฬาฟุตซอลของรายวิชาฟุตซอล นักเรียนม.1 โรงเรียนธาตุพิทยาคมครับ
ขยายสัญญาณเน็ตครับ พ่วงสายใหม่ จ่ายเฉพาะเน็ตของอาคารใครอาคารมันเลยครับ
ครับ 3 2
ครับให้เราเลือกเอาเลย
ทุกอย่างเป็นอาวุธ
เอามือสามัคคีลงแขกเกี่ยวข้าว ประจำปีการศึกษา 2566
ครับก็ถือว่าเป็นประเพณี ที่ดั้งเดิมครับของคนไทยรวมถึงคนภาคอีสานของเราครับ การ ลงแขกเอามื้อนะครับเกี่ยวข้าวในวันนี้ครับ
ช่วยพ่อกับแม่เกี่ยวข้าว เคยช่วยพ่อกับแม่เกี่ยวข้าวครับ
เกี่ยวข้าว